ใช่เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ผมเลเดินเข้าป่าครับ
สวัสดีครับผมเล็ก แอล เอ เค นะครับทุกคน
ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเพื่อน
มารับน้องต้นมันนะ
ก็เห็นอ่าเจนชัยบอกนะครับว่าวันนี้นะครับ พ่อของน้องต้นมันแล้วก็น้องต้นมันนะครับจะกลับมาจากไร่นะครับ เห็นอ่าเจนชัยบอกว่ารอบที่แล้วพ่อน้องนะครับ
ใช่ครับ
นัดกับเจนชัยไว้ว่าจะ กลับไปส่งน้องที่ไร่ แต่ว่าวันนี้นะครับ อ่าเราเนี่ยได้มารอรับน้องต้นมันนะครับ ที่กระต๊อบนะครับ นี่นะ ตอนนี้ผมกับเพื่อนเล็กก็ได้รอน้องสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่เห็นอ่าน้องมาเลย เดี๋ยวผมกับเพื่อนเล็กเนี่ยจะไปรอที่กระต๊อบนะครับ รอดูกันครับว่าวันนี้พ่อน้องเนี่ยจะกลับมาส่งน้องด้วย หรือว่าน้องเนี่ยจะกลับมาคนเดียวนะครับ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ตามด้วยนะ ไปเราไปที่กระต๊อบกันเลย
ใช่
ครับนี่นะทำแรกๆเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยได้เจอน้องคนป่าเนี่ยอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เอาข้าวของกินมาให้น้อง แล้วก็เอาน้องกลับไปเลี้ยงนะครับ นะ เห็นน้องเนี่ยบอกว่าชอบหนีพ่อแม่มาอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่กับพ่อแม่เนี่ย ไม่โอเคนะครับ ไม่โอเคก็เลยมาหนีมาอยู่ที่นี่ แล้วอีกอย่างน้องเป็นคนที่แบบ ชอบอาศัยอยู่ในป่าด้วยไง นะทุกคนก็น้องเนี่ย เจนชัยบอกว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่หมดเลยนะมีเลยนะ ใช่น้องบอกว่า น้องบอกว่าน้องก็มีพ่อแม่แล้วก็เจนชัยก็พาไปเจอแล้วนะครับนะเห็นพ่อแม่ก็มารับน้องไปแล้วด้วยไง นี่ครับผมทางไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับวันนี้ก็ใส่เสื้อขาวมาด้วยดิ โอ้ทุกคน น้ำแรงมาก น้ำแรงมากครับ ลื่นครับผม โอ้ โอ้ ทางลำบากมากครับลกลกนะผมจะเดินไปทางน้ำนี่ก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะ นู่นนะเพื่อนผม โอ้ น้ำแรงมาก ส่วนกระต๊อบผมเนี่ยพังยับเยินยุยี่เลยนะ นี่ครับผม โอ้น้ำแรงมากครับ โอ้ทุกคนดูดิ น้ำอย่างแรงเลยนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกระต๊อบกันครับว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง ก็ของข้างในกระต๊อบนะครับโดนขโมยไปหมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นพรานป่าที่อ่า เดินใน เดินป่าอะไรอย่างนี้นะแล้วมาเอาของไปนะครับ ไฟชีตก็โดนขโมยนะครับนี่นะไฟชีตก็โดนขโมยแล้วก็ของข้างในกระต๊อบก็โดนหมดเลยนะครับ จะเหลือไว้เพียงแค่มุ้งเท่านั้นนะ นี่นะ ดูเดี๋ยวเพื่อนของโดนขโมยหมดเลย
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้อะไรนะโดนขโมยจริงๆ
เหลือแค่มุ้ง
เหลือแค่มุ้งใช่เต็นท์แล้วก็ของกินของใช้พวกแฟบพวกเสื้อผ้าแล้วก็ไฟชีตโดนหมดเลย
แล้วลุงเขาไปอยู่ไหน ตอนนี้โดนขโมย
รอน้องเนี่ยเดี๋ยวเรารอน้องกันอยู่ข้างบนหินดีกว่าเพื่อนไปเดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนนู้น โอ้กระต๊อบ ยับเยินยุยี่เลยอ่ะ เฮ้ย เล็ก ใครวะ ไอ้เล็ก เพื่อนใครวะ
ไม่รู้
ใครมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครมาวะ ทุกคนครับ
เขาไม่ทันกัน
ใครก็ไม่รู้นะมา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าคือใครนะ
ไอ้น้องที่กันนะ
ใช่เหรอไหน มาใครอ่ะ
มาพ่อเขา
ใช่เหรอ ตรงไหน จริงดิ มึงหมอเปล่า มาแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคนทุกคนจริงด้วย เห็นไหมมาแต่ไกลเลย นี่ครับมาตามนัดเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว
เรียกแล้วพี่โจ้
เฮ้ยมาแล้วมาเฉยเลย
ตอนแรกรอ
ผมคิดว่าไม่มานะ มาไวกว่าที่คิดด้วยครับพี่พี่จริงๆจะขึ้นมารอเขาบนหินกับเพื่อนเล็กนะแล้วทีนี้เขามาแล้ว
เป็นไร เป็นแรงดีใจนะไม่ได้เจอน้องหลายวัน
วันกว่ามั้ง ใช่โอ้ไม่ได้เจอน้องวันเดียวก็คิดถึงแย่แล้ว มาแล้ว ใจใครๆอ่ะมึงโจ ก็บอกให้เขาเนี่ยเดินเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลื่น นี่พอกลับมาส่งแล้ว เดิน โอ้พ่อเขามีมีดด้วย พ่อเขาจะทำอะไรแล้วเปล่าวะ นี่ก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะเนี่ยใช่คนเดียวกันที่จะชัยเจอไหม
ใช่ใช่
คนเดียวกันเลยนะ
ใช่บอกมันจะได้
โอ้พี่พี่ อยู่จากป่านู่นเดินมานี่เลยนะ นี่ครับตามนัดเลยนะครับให้มารอที่กระต๊อบนะตาชัยบอก เดี๋ยวระวังครับใจแค่แค่อ่ะ
นี่น้ำรางวัลมาแล้ว
哎呦，哎呦，这个早就不过呀啊！
อ๋อเออ
เออเออ
我这早也不过，
เออหนึ่งเมื่อกี้ชงได้
怎么给说给那奶奶一个？
เออ
อ๋อเขาบอกว่าอีกสองวันจะมารับ
มารับใหม่นะ
อายุนัมบรีนั่นนะคะเหรอ
哎呦，怎么在就完也也这么老，
อ๋อ
จะกลับไปทำงานต่อ
就这个。
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
กลับไป
กลับไปดูงานเขาที่
ที่ไร่
ไร่เขา อ๋อเออ
阿母阿母买我了妈吧，
อ๋อ
แม่เขาไม่สบายนะ
แม่ไม่สบาย
啊个阿婆那个
แม่น้องเขาไม่สบาย
有阿母那个了，
เออ
我这就把拆了。
อ๋อให้แม่ก็ดูน้องอยู่คนเดียวแต่เขาบอกเดี๋ยวเขาต้องกลับไปดูแลแล้ว ส่วนน้องนี่ก็ยังดูไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ อีกอย่างน้องชอบอยู่
哎呀这，哎呀这，我这有要给给啊，
เออเออเตี้ยวมันก็
呃，
ได้ครับ
这有有给给啊的。啊，这有我我该了妈吧，我该说了他们那个，
อ่า เออ เออโยมมังจอท้ายเหรอ
我给他看了，
เออ
ไอ้เหี้ยมันจะ
嗯，挂
นี่ครับ
挂，到了这样得了，呃，来了啊，不过来，
เออเดี๋ยวมาถ่ายเศร้ามึงจอน้องกะ
呃，那再到要。
เออใช่ครับ นี่ผมก็จะไปส่งลูกก่อน
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่งเขาสักครึ่งหนึ่งนะครับ
คิดถึงมากเลยนะเจอเขาก่อน
เจ้า
ครับ
โอ้ลื่นมาก เกือบตกหินเลยนะครับผม เนื่องจากทางเนี่ยลื่นมากๆเลยนะโอ้โห
มันตุ้งอ่านแล้ว
นี่ครับผมก็เดินลุยน้ำเลยนะ เปียกเปิกหมดเลยนะ โอ้ทุกคน ทางเดินลำบากมาก นี่นะทุกคนเราก็ลุยน้ำกันเลยนะ อืม โอ้ยเดินลำบากเว้ย
เสียงแน่นมากทุกคน
ไปแล้ว นู่นครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่งบนเขานะครับ แล้วก็แยกทางกันแล้วนะ
เดี๋ยวไม่ต้องกันเลย
นี่ครับที่อยู่เก่านะที่แม่เขาเนี่ยตั้งแคมป์นะครับ ตั้งแคมป์แล้วก็รอมารับลูกใช่ที่มาตั้งแคมป์แล้วก็รอรับลูกเนี่ย
ตรงไหนเพื่อนตรงนี้เหรอ
อาศัยอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่
นู่นครับเดี๋ยวรอ ขึ้นไปส่งอีกแป๊บนึง <coughs> เอออย่างที่ทราบคุยอยู่แล้วมึงจ้อ
เออเออเออ
เออ
สบายดีป่ะ
ใช่ป่ะเออมึงจ้อ
เออไหนล่ะ
ดีละ เย่นะใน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 นะ
ในในเข้ามามา
อ๋อเออเสียละ
ครับผม
ใจบ้าๆของจอ
อืม นะ
นู่นครับ พ่อของน้องต้นมันก็เดินไปแล้วนะครับ
เดินไปแล้ว
โอ้ ต้องเข้าไปไล่ลึกเลยนะครับ
ไล่เขาอยู่ข้างในเลยฮะ
อืมใช่
เคยไปไหมเพื่อนไล่เขา
ไม่เคยเลยเขาไม่เคยพาไปเขาไม่น่าจะไม่ให้พาไปด้วยแหละ
เดี๋ยวเราต้องลอง อืม
อยากไปนะพูดถึง
ใช่
<coughs> มึงอยากไปไหม
อยากไปเพื่อน
ไปแล้ว
ลงเข้าไปแล้ว
เออพวกนาริโลนะมา
อืม
อืมมาละ
มาเหรอ
อืมเย่
มาเสมอหน่า
นาย
อ๋อถามว่าไปที่นู่นสนุกไหม
เย่ยงเยอะมาก็
อ๋อชอบอยู่กับผมนะครับน้องบอก
เขาอยู่นี่นะ
น้องบอกว่า โอเดโอเดเยอะนะมาเหรอ
อืม
มาแล้ว เอออะไรเยอะท้ายละดิดีละ
ดีละเลย
ไปครับเราจะเดินทางกลับกันนะ เดินมาไกลนี่เดินมาไวมากนะ
ไวเลย
เพราะเขาเดินมาไกล
อืม โอเคทุกคนไว้ไปเจอกันที่ข้างนอกเลยนะครับผม
โอเคครับ
ครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก
ประมาณ
ป่าแล้วนะครับ
ป่าลึกด้วย คนเหนื่อย
เหนื่อยมาก นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปส่งน้องกันนะ เดี๋ยวกลับไปส่งที่บ้านเลย
ลิลิละ
นี่ละ
อืม
นาเท้าไล่ซีอ่ะ
เออ
ซีเดีย
เออ
ก็ถามว่าน้องเนี่ยขับรถได้ยังน้องบอกยังไม่ได้นะครับ
ยังไม่เป็นนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราต้องสอนน้องขับรถอีก
ใช่ แต่ เด็กอยู่ยังไม่ค่อยอยากให้ขับไงต้องรอให้โตกว่านี้สักหน่อย
ใช่ใช่มันอันตรายด้วย
ดีอยู่
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวไปเศร้า จะกลับไปส่งน้องนะครับที่หมู่บ้านของผมนะครับก็จากที่นี่ก็ประมาณ เกือบหนึ่งกิโลนะครับเกือบเกือบไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับ นะแต่ว่าป่าที่เราไปรับน้องเนี่ย
ใช่
เอาเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้
ไกล ไกลมาก
ใช่ก็เอาเรื่องอยู่ไกลเอาเรื่องอยู่
เดินโคตรเหนื่อยอ่ะ
ใช่ นี่ครับตอนนี้อยู่ที่น้ำตกนะครับน้ำตกบอวี ก็
ฮะ
มาท้ายเลยอ่ะ
อืม
มาถ่ายภาษาพยายอ่ะ
อืม
สวิลเมีย
โอ้ยละ
อยู่ข้าง
มาถ่ายเยอะโล
จะพาน้องไปกินข้าว
น้องอยากไปนานละ
ลิลิละ
นี่ละอะไรนะนี่ละ นี่ละหรือท้องไล่ปะ ท้องเว้ยเลย
มองแล้ว
มองสิจ้ะ มองมาสิเถอะ
ทาง ทางเว้ยเลย ทางเปิดอ่ะที่เปิดเปิด
อืม
ก็โอเคครับทุกคนครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ชมคลิปเราจนจบเดี๋ยวผมเนี่ยกับเพื่อนเล็กนะครับจะกลับไปส่งที่บ้านละ เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอในคลิปหน้าต้องบอกพี่ๆก่อนนะครับคลิปนี้เนี่ย ถ่ายไว้นานแล้วแต่อาจจะลงช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเน็ตของเรานะครับ
ลงช้าหน่อยนะครับ
แถวบ้านเราสัญญาณตัดบ้างขาดบ้างนะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะบ่อยทำให้ไฟเนี่ยดับบ้างอะไรบ้างเราไม่ได้ ไม่มีเวลาที่จะอัพคลิปเลยนะครับ
ฝนตก ฝนตกบ่อยมาก
ใช่ครับเดี๋ยวยังไงก็อัพคลิปอื่นๆไปก่อน
ไฟก็ดับนะเพื่อนใช่
ใช่ครับ
อยู่ที่นั่นอะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไอ้เหรอ
อืม
น่ะช่องจอมอ่ะ
อ๋อแต่นะ
<laughs> ใจก็ช่องจอง โอเคครับทุกคนบ๊ายบายทุกท่านเลยนะครับผม